จะเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยมีคนถามมากว่าแนวทางการบริหารประเทศของคุณเศรษฐาจะเรียกว่าอะไร โครงกรอบยุทธศาสตร์ต่างๆจะเรียกอะไร
เรียกเรียกลำบากเพราะความชัดเจนยังไม่มีก็เลยเรียกรวมๆว่าเป็นโมเดลเฉยๆ
เหรอ เศรษฐาโมเดลถ้าสมัยคุณทักษิณ
อ่ะ ถ้าสมัยคุณทักษิณเรียกทักซิโนมิก
นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองเป็นคนกำหนดนะเพราะมีการผสมแนวนโยบายเศรษฐกิจกับประชานิยม
ครับ ครับ ครับ
ใช้ประชานิยมนำเลยก็ตั้งกับว่าทักซิโนมิก
ซึ่งกระจายไปหลายที่นะหลายพื้นที่ที่ไปที่ใช้ทักซิโนมิกเนี่ย
กระจายอะไรที่นะ
อ่า
ตอนนี้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยถ้านับจากตอนแถลงนโยบาย
ครับ
สิบเอ็ดกันยาใช่ไหม
สิบเอ็ดกันยาต้องนับเริ่มต้นนั้นทันทีที่นายกพูดจบสิบเอ็ด
อ่าตอนนี้ก็
ครับ
กันยาถือว่ารัฐบาลเริ่มต้นทางการ
ก็จะเจ็ดก็จะเจ็ดเดือนแล้วนะเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
แล้วนะ ครับ
เราจะเห็นภาพหนึ่งของเศรษฐาโมเดลบริหารประเทศในสไตล์ของ
ครับ
ซี อี โอ
อืม
ลงพื้นที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ครับ
ลงไปเพื่อรับรู้ปัญหาแต่รูปธรรมในกระบวนการในเชิงนโยบายที่เห็นนั้นยังไม่เด่นชัด
ครับ
นอกเหนือจากฟรีวีซ่าอันนี้เห็นชัดแล้วนะ
เออ
จัดไหม
สองเดือนนะคนจีนมาร่วมเกือบสองล้านนะ
ใช่
อันนี้ถือว่าเริ่มชัดในแง่
นโยบายปักธงด้านเศรษฐกิจเกี่ยวกับการแก้หนี้ถือว่าจับทางถูกนะแต่ implement
อืม
ไม่ถูก
ผลของการลงทะเบียนแก้หนี้น้อยมากนะ
น้อยมากเท่าไหร่นะ
แสดงว่าโอ้ยหลักแสนเอง
หลักแสนในครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าหนี้มาลงทะเบียน
ใช่
ใช่
เพราะเจ้าหนี้กลัวหนี้ศูนย์
เออ
เขากลัวชาดาหรือเปล่าคุณ
เจ้าหนี้
ว้าว เจ้าหนี้ไม่กลัวไม่กลัวชาดาหรอกแต่กลัวหนี้ตัวเองศูนย์
กลัวนี่ศูนย์อ่า
เจ้าหนี้เนี่ยกลัวเจ้าหนี้กลัวหนี้ศูนย์ขนาดลูกหนี้กลัวเจ้าหนี้
อ่า
อ่า
ทำให้การ implement เชิงปฏิบัติของการแก้หนี้ยังมีปัญหาแต่ว่าเรื่องหนี้ยังเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นในเจ็ดเดือนเนี่ยสิ่งที่คนจำความเป็นเศรษฐาโมเดลได้อย่างหนึ่งก็คือการ
ครับ
on tour on tour ทั้งในประเทศและต่างประเทศไอ้นี่คนจำแม่นเลย
ครับ คนจำแม่นใช้นโยบายชัชชาติสิทธิพันธ์ทำงานทำงานทำงาน
ครับ อ๋อแล้วเนี่ย
หกเดือนเศรษฐาทวีสิน on tour ไปทั้งหมดกี่ประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ น่าจะสิบหกประเทศมั้งนะหก
อ่ะ
อืม
เดือนเนี่ย
ไปครั้งแรกนะฮะไปประชุมก่อนก่อนไปประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะ
ไปนะดิ
อ่ะ
ฮะตอนเดือนกันยายนและกลับมาก็ไปที่กัมพูชา
ไอ้นี้ไปที่แรกอเมริกาเลย
ครับ อันนี้เดือนกันยาครับ
ครับที่แรกเนี่ย ที่แรกไม่เรียกเยือน
อ่า
ไม่เรียกเยือนคือไปประชุมนะฮะ
ไปประชุมครับ
เยือนครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือกัมพูชา
นี่เลย ครับ
สาเหตุที่เราต้องเยือนประเทศในอาเซียนครั้งแรกเป็นโปรโตคอล
อ่าประธานใช่ไหม
ของผู้นำ เราเป็นสมาชิกอาเซียน
อ่า
ถ้าเราไปเยือน
ครับ
นอกอาเซียนก่อนเนี่ยเพื่อนอาเซียนจะด่า
อ๋อเพื่อนบ้านยังไม่ยังไม่พูดคุยกันเลย
ตอนนั้นตอนนั้นที่ไปเนี่ยสมเด็จอุนเซนยังเป็นผู้นำสูงสุดอยู่เหรอ
ใช่
ครับ
ก่อนที่จะส่งต่อนะใช่
อืม
ถูกต้องครับ
ไหม โอ้ดิตอนนั้นก็ไปคุยเรื่องพื้นที่ทับซ้อนด้วยตั้งแต่
ครับ
เนี่ยแหละ
วันนั้นแล้วนะ
ในฐานะประธานอาเซียนครับ
เออ
แล้วก็ตุลาตุลาคมก็ไปบรูไน
ต่อไปนี่ยัง สามประเทศแล้วนะหนึ่งสองสามประเทศแล้วนะ
อ่าไปบรูไนไปจีนไปมาเลเซีย
สี่แล้วนะ
ในทริปนั้นเลย
แล้วไปนี่ไปซาอุอีก
นะครับ ซาอุ
ไอ้นี่ไป
อันนั้น
ไป
คุย
ตุลาครับ
คุยเรื่อง เรื่องความร่วมมือต่างๆ
ให้ตอนไปจีนนี่ไปคุยเรื่องแลนบิดด้วยใช่ไหมจำได้ไหม
ตอนนั้นไปนำเสนอวาดสเก็ตภาพเลย
ใช่
นี่ต้องเป็นนายทุน
วาดพื้นที่ด้ามขวานประเทศไทยอ่ะ
วาดภาพ วาดภาพประเทศไทยไม่ค่อยเหมือนอะตอนนั้น
<laughs> ก็ถือว่าก็ดึงจีนเพื่อเพื่อมาลงทุนด้วย
ครับ อืม
เสร็จแล้วไปกรุงริยาด
อ่ะ ไปริยาดประชุมสุดยอดอาเซียนที่นั่นแล้ว
โอ้โหนี่
ครับ
กลับมาก็ไปเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
และไปเยือนลาวเนี่ย
ลาวตอน น่าสนใจไหม
น่าสนใจลาวขอว่าบอกว่าขอไทยเป็นทางผ่านส่งไฟฟ้าสะอาดไปที่สิงคโปร์
ผลล่ะ
ผลก็คือนายกมาบอกพี่วีเนี่ยในรายงานงานของกรุงเทพธุรกิจบอกว่าผมฉีกสคริปต์ของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยแล้วบอกว่าไม่ให้
ผลล่ะ
ไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้ผ่าน
อันนั้น
ไม่ให้ผ่าน
เพราะเราก็ต้องการอยู่ไปที่ลาว
ต่อมา
แล้วก็เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยไปอเมริกาอีกรอบหนึ่ง
อืม
อันนั้นประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเขาเรียก
เอเปก
ครับ
ประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกครับชุดใหญ่เลย
ตอนนี้นะฮะ
รอบนี้แหละครับ
ช่วงที่พฤศจิกาปีแล้วมีไฮไลท์น่าสนใจเยอะนอกจากการเจอผู้นำได้คุยกับแบบสอง
อืม
สองต่อสองแล้วเนี่ย
อ่า
หัวใจสำคัญคือยี่สิบกับบริษัทชั้นนำอะ
ใช่
ที่คุยกับนายกอะ
อันนั้นไปดึงนักลงทุนให้เข้ามาประเทศไทย
ทั้ง Google ทั้ง Microsoft นะทั้งอะไรแล้วแต่เนี่ยนะโอ้
มาลงทุนคลาวด์บ้านเรานะลงทุนทางด้าน
จับ
เอ ไอ บ้านเรานี่
ใช่อันนี้ใหญ่
อ่า
แล้วก็ปลายปีที่แล้วธันวาสิบสี่ถึงสิบเก้าธันวาไปญี่ปุ่นอันนี้ก็ไป
อ่ะ
อันนี้ก็
ขายเรื่องแลนบริดจ์ด้วย
อันนี้ประชุมเขาบอกว่าประชุมกันยาวเหยียดแทบทุกวันเลยนะไปญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ไหม
เจอนักลงทุนแทบทุกรายใหญ่หมดเลยที่มาเมืองไทย
เขาบอกว่าแลนบริดจ์ทั้งหมดที่ไปโรดโชว์เนี่ยมีทางทุนญี่ปุ่นเนี่ยมีความหวังมากสุด
ถูกต้องครับ
แต่ญี่ปุ่นลำบากที่จะมาลงทุนเพราะเศรษฐกิจเขาไม่ดี
นะ ใช่ใช่ไหม
ต่อมา
อ่าตอนนี้ต่อไปต้นมกราเลยสิบห้าถึงเก้า
อันนี้ไป ซูริกครับ
อ่า
สวิตเซอร์แลนด์ครับอันนี้เขาไปประชุมชุดใหญ่เรื่องของ
สวิตเซอร์แลนด์เขาประชุม อ่า
World Economic Forum ครับ
น่าจะน่าจะดาวอสใช่ไหม
ใช่ใช่ชุดนี้เขาว่ากันว่ามีว่วงเวลา
อ่าครับ
ยี่สิบ นาที
อืม
คุยเป็นการเฉพาะเจาะจงกับหุกับฮุนมาเน็ต
ไป เอาไอ้พื้นที่ซับซ้อนอีกเหรอ
อ่าไม่รู้แหละไม่รู้แหละอ่าต่อมา
ใช้วิธีนี้เลย กุมภาหกเจ็ด
ไปศรีลังกา
อ่า
ไปศรีลังกาหลังจากกลับมาเชิญชวน
อ๋อที่ F เอฟ ที เอ ใช่ไหม เอฟ ที เอ ไทยศรีลังกาใช่ไหม
เออใช่ เชิญชวนอะไร พี ที ที ไปลงอะไรนะ
ไปลงเรื่องโซล่าฟาร์ม
อ่า
โซล่าฟาร์มเหรอ
อ่า solar floating แต่ว่าเอ่อบอกเลยนะลงทุนแล้วไม่คุ้ม
ที่ไหนที่ศรีลังกาเนี่ย
ที่ศรีลังกา
ทำไมอ่ะ
เพราะ
ปริมาณการใช้ยังไม่เพียงพอ
มันไม่เพียงพอ
อ๋อ
และก็รัฐบาลของศรีลังกายังไม่
อ่า
subsidize
เหรอ
อ่า
มันลำบาก
ก็ต้องลองดู เอฟ ที เอ ไทยศรีลังกาวันที่สี่มีนา
ศรีลังกาเนี่ยศรีลังกาเศรษฐกิจก็อ่อนแอมากตอนนี้
อ่าใช่พึ่งอินเดียอย่างเดียวเลย
สี่มีนาแน่นอน
นี่สี่มีนาสดๆร้อนๆเนี่ยไปประชุมสุดยอดอาเซียนที่ออสเตรเลีย
อ่า
เออซึ่งทำให้ไปไปออสไอไปออสเตรเลียวันที่สี่มีนาวันจันทร์ทำให้มีการประชุมครม.นัดพิเศษวันอาทิตย์ครั้งแรกใน
อ่ะ
อ่า
ประวัติศาสตร์
เออ
วันที่สามมีนา
ก่อนไปก่อนไปไง
ใช่
ก่อนไปมัน
นี่
มันต้องเอาสัญญา
ต่อมาวันที่เจ็ดมีนานี่บินไปแล้วอยู่เบอร์ลิน
บิน บินจากออสเตรเลียไปเบอร์ลิน
ข้าม
อ่า
ข้ามข้ามฟากเลย
ซึ่งที่เบอร์ลินที่เบอร์ลินนี่น่าสนใจนี่นี่นี่ภาพนี้คือที่ลงที่เบอร์ลิน
อืม
อ่า
เบอร์ลินน่าสนใจเขาจัดเรื่องของท่องเที่ยวนานาชาติไง
ใช่ครับ
แล้วไทยไปเปิดด้วยที่นั่น
ใช่
แล้วก็แขวนแขวนผ้าด้วยนะ
ผ้า
โอ้
ผ้ามัดย้อม
ขาวม้า โอ้โหนี่เออ
ไม่ใช่ผ้าขาวม้าผ้ามัดย้อมจากสกล
เออ
เออพี่โอแตกต่างกันนะผ้ามัดย้อมกับผ้าขาวม้า
นี่ผ้ามัดนี่นี่เขาเรียกผ้าอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ผ้ามัดย้อมจากสกล
ผ้ามัดย้อมเหรอ
อ่า อ่ะ
ถือว่านี่เป็นเศรษฐาสไตล์นะเพราะเห็นภาพเรื่องของผ้าเนี่ยจากไทยเนี่ยทำเป็น
อ่า อ่าไม่ถุงเท้าอ่ะไม่ใส่แบบไทย
พี่พี่วี
ครับ
พูดง่ายคือปกติก็มีไอ้ผ้าพันคอที่เป็นแฟชั่นของเราเนี่ยเป็น
อ่า
tradition ครับ
อ่า
Tradition ใช่ไหม
Thailand only
โอ้โห
อ่า
แล้วก็นี่เบอร์ลินแต่แล้วก็วันที่สิบเอ็ดมีนาวันอาทิตย์นี่นะนะนี่ไปที่ไหนอะ
ครับ
เจอไหนเจอ
ฝรั่งเศส
ไปฝรั่งเศส
มาครองของฝรั่งเศสครับ
โอ้โหนี่
และจะกลับมาเมืองไทยวันที่สิบสี่
อันนี้ เขาว่ากันว่าจะไปฝรั่งเศสเนี่ยมีการประชุมแบบทวิภาคี
สิบสี่
ถ้าดู
ประเทศ
ถ้าดูนี้พี่โอพี่วี
ครับ
นายกไป on tour เยอะมาก
สิบหกประเทศ
ระหว่างนายกกับรักษาการนายกที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัยใครอยู่บัญชาการมากกว่า
ตอนนี้รักษาการนายกเยอะนะ
เออ ผมว่าภูมิธรรมในประเทศตอนนี้ภูมิธรรม
ก็
อ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นพ่อค้าถูกแย่งหน้าที่ไปแล้ว
คือตอนนี้คือคนรองจากรัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่าคุณภูมิธรรมช่วย on tour หน่อยได้ไหม
ช่วยช่วยไปเพื่อไม่อยู่หรือช่วยป่วยซะหน่อยเพราะจะได้เป็นนายกรักษาการลำดับถัดไป
อันนี้คือที่ไปเบอร์ลินล่าสุดเนี่ย
การเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีแต่ละครั้งมีเป้าหมายครับรอบนี้
นี่ ร่วมงานท่องเที่ยวไงอินเตอร์นานาชาติ
ร่วมงานท่องเที่ยวเบอร์ลินเนี่ย
ครับ
เป็นนายกเนี่ยไปร่วมงานเป็นครั้งแรกนะแล้วน่าจะเป็นโอกาสแรกของการสร้าง
อ๋อเหรอ
เอ๊ะรัฐมนตรีท่องเที่ยวไปด้วยเปล่า
แนวคิด
ไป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 
ไป
ไปแล้ว
ไปไปไป
บี โอ ไอ ก็ไป
อันนี้เขามีเป้าหมายเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตอนนี้แฟรงก์เฟิร์ตเขาประท้วงกันอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
สายการบินมีปัญหามากเลยขณะที่จัดงาน
ครับ
tourist นะ
อืม
นะตอนนี้เขาตั้งเป้าหมายการท่องเที่ยวที่ยุโรปเนี่ยจะได้รายได้รวมทั้งหมดเท่าไหร่พี่วิสามจุดห้าล้านล้าน
โอ้โห ท่องเที่ยวของเรา สามจุดห้าล้านล้าน
อันนี้นายกรัฐมนตรีตั้งหมุดหมาย
ท่าน ท่านท่านนายกบอกอะไรนะบอกการบินไทยอ่ะให้เขาลดค่าตั๋วหน่อย
อืม
เขาคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้ว
ที่ไปที่ไปที่ไปยุโรปอ่ะเวลากลับมาโอ้โห
อ๋อยุโรปเหรอ
โอ้โห
ค่าตั๋วแพง
ค่าตั๋ว
อ๋อเหรอ
แพงกว่าสายการบินอื่นๆ
แพงค่าตั๋วแพง
ไม่ถึง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
การบินไทยเหรอ
ใช่
ใช่
เขากำลังซื้อเครื่องบินเพิ่มอยู่
ไม่เกี่ยวรถเครื่องเครื่องบินก็ซื้อแต่ลดค่าตั๋วหน่อย
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นการบริหารจัดการเขาร้องกันละงมเลยครับขณะที่เรากำลังยกระดับการ
ครับ
นอก
ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
อ่า นี่
ราคา เครื่องบินโอ้โหแพงแพง
นอกจากแพงแพงกว่าชาวบ้านแล้วเนี่ยนะบริการ แย่กว่าชาวบ้าน
นะ
เหรอทำไมอ่ะ
อ่ะรับเสียงสะท้อน
นั่นคือการ on tour ต่างประเทศสิบหกประเทศแล้วนะ
อืม
อ่า
ภายในเจ็ดเดือนนี้สิบหกประเทศแล้วนะครับแล้วก็ในประเทศล่ะ
ครับ อ่า
ในประเทศก็ไปเยอะมากนี่โอ้โหนี่
ในประเทศก็เป็นโอ้โหเดินทางเนี่ยนะนี่ดูทำมาตั้งเจ็ดเดือนนะฮะ
เยอะมากเลย เออ
ครับ
วันที่จริงๆเนี่ยนายกเนี่ยวันที่โหวตเสร็จเนี่ย
อืม
ยี่สิบสองสิงหายี่สิบสามไปภูเก็ต
ใช่
สิงหานะแต่ตอนนั้นถือว่า
อ๋อ อ๋อนับนับนับตอนนู้น
นับตั้งแต่นับตั้งแต่พระบรมราชโองการนะฮะ
เป็นนายก อ๋อโหวตนายก
พอโหวตลง
แต่แต่
อ๋อ
พื้นที่
ตอนทำหน้าที่แล้วอันนี้คือตอนทำหน้าที่
อืม
อ๋อ
โดยสมบูรณ์
โอ้เนี่ยภูเก็ตใช่ใช่ต้องนับด้วย
ภูเก็ตนะฮะทีนี้ไปเชียงใหม่หลังจากทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เนี่ยไป
ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่จังหวัดแรกหลังจากนั้นย้อนไปภูเก็ตพังงา
เป็นสิ ภูเก็ตพังงาโครงสร้างนี่
ไปอุบล
อุบล
ไปพิษณุโลกนะครับแล้วก็ไป
พิษณุโลก
ไปชลบุรี
ชลบุรีไปสระแก้ว
ชลบุรีโอ้โหสระแก้ว
ไปไหนสงขลา
สงขลา ไปเนี่ยเชียงใหม่อีกอี
เชียงใหม่
อ่า
กรอบหนึ่งอุตรดิตถ์
นี่อุตรดิตถ์
อืม
โอ้นี่
นี่หนองบัวลำพูไปดูความจน
ครับ
ตอนนั้นไปเอ้ยครมสัญจรป่ะ
นี่คิกออฟสัญจรความ
ครมสัญจร
ครมสัญจรที่แรก
จนไง
ดีนะไม่นุ่งผ้าขาวม้าอาบน้ำ
นะ
อ่า
ไอ้นั้นคุณทักษิณวะ
เอาต่อมาไปลงพื้นที่ดูมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช
ครับ
โอ้นี่ไปนี้ด้วยนะโคราชนะเก้าธันวา
อ่า เก้าธันวาลง
อ่าตอน
ปี
ตอนนี้
กาญจนบุรีดูหนี้นอกระบบ
ยังไม่จบนะของปีที่แล้วนะ
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ตอนธันวาหกสิบหกลงที่น่านแก้หนี้นอกระบบ
อ่า ไปน่านเห็นไหมกี่
นี่
อ่า
จังหวัดวันหลังเนี่ย
คุณหมอชลน่านไปด้วยนะคุณหมอชลน่านไปด้วย
อ่า อ่าก็ไปน่านคือวันนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย ก็คนวิจารณ์เยอะว่าเครื่องบินเนี่ยหมดเลยเพราะไปทั้งนั้นครม.เพราะอะไรวะมีงานศพคุณพ่อคุณหมอชลน่าน
อืม อ๋อ
อ๋อที่ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
ยี่สิบหกธันวา
ครับ
นี่
นราธิวาสอันนั้นน้ำ
นราธิวาสน้ำ
นราธิวาส
ท่วมใหญ่
ท่วม
โอ้
น้ำท่วมใหญ่
นราธิวาสนะ
อ่า
อ่า
วันที่เจ็ดมกราที่ร้อยเอ็ดคิกออฟสามสิบบาทรักษาทุกที่จำได้
ร้อยเอ็ด
อ่าใช่
ไหมนะ
แล้วไปเชียงใหม่ต่อสิบเอ็ดมกราคมมีครั้งที่สามที่ไปเชียงใหม่
ตรงนี้นะ เชียงใหม่ เชียงใหม่ครั้งที่สามแล้วนะ
นะ
อ่า
ใหม่
อ่าต่อมาลงระนองนัดครม.สัญจรลงภาคใต้
อ่าโอเค
ครั้งที่สองว่าด้วยแลนบริดจ์อันนี้
อ่า
และลงประจวบคีรีขันธ์อันนี้เปิดงาน
อืม
มวยไทย
มวยไทยเฟสติวัล
อืม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้ากุมภาที่ผ่านมา
นี่เราว่ากันนะลงภาคใต้ดันการท่องเที่ยวนะ
ดันท่องเที่ยว
อืม
สื่อมาเลเซียนะชมตุ้มเลย
อืม
นี่เหรอ
ในแง่ของกระบวนการว่าทหารน่ะน้อย น้อยแสดงเปิดพื้นที่เศรษฐกิจนำ
ครับ อ่า
และสองมีนาที่ผ่านมาไปที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
โอ้โหนี่
ไปทำอะไร
อ่านะ จัดการน้ำไง
นี่ ผมได้ยินจากพรรคเพื่อไทยบอกว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงรายจังหวัดนะลงทุกคราวพร้อมกับสัญญาว่าจะแก้ไขแต่ละเรื่องทุกคราวลงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเงินจะลงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ
เหรอ
ลงลงเจ็ดสิบหกจังหวัดที่สิบเจ็ดอยู่อยู่แล้ว
เออ เออ
คำถามตรงที่ว่าลงหลายหลายจังหวัดเนี่ยการติดตาม
เออ
อ่า
implement ไอ้ภาคปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงอ่ะมีคนเกาะติดไหม
อ่า
บอกว่ามีผม
จดจดแล้วก็มี
ผมถามท่านนายกเศรษฐาเองกับตัวว่าลงพื้นที่มีการเก็บตกหลังจากไปสัญญาไหม
อืม
เออ
มีตามให้
เพราะนั้น
แล้ว
อ่า
และน่าสังเกตคือไปเชียงใหม่เนี่ยถ้าถ้ากลับมาไปอีกครั้งครั้งที่สี่นะ
ครั้งที่
อ่า
ครั้งที่สี่
สี่นะที่กลับมาเนี่ย
เชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของเพื่อไทย
อ่า
นะ
เออ
แต่ว่าพ่ายแพ้ก้าวไกลนะ
แต่พ่ายแพ้ก้าวไกลเนี่ยเชียงใหม่เหลือสองที่
ใช่
โอ้
นะ
ถือว่าพ่ายแพ้มาก
ก้าวไกลเอาไปเจ็ด
เออ
แล้วอีกที่หนึ่งพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐจ้ะ ใช่
ภาคเหนือทั้งหมดในการเลือกตั้งรอบที่แล้ว
เออ ครับ
ก้าวไกลชิงเก้าอี้จากเพื่อไทยไปได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามที่นั่งอะ
แต่แต่ที่เขาอับอายมากที่สุดคือบ้านเขาเมืองหลวงเพื่อไทย
ทำเป็นเล่นไป คือ เขตหนึ่งก็พ่ายศึกนะ
เออ